โอ้ฝนตกข่าวขอนแก่นไอ้เฮา เราจะไปตัดผมมานี่
ไปล้างรถก่อนไหน
<laughs>
ฝนตกเส้น
บ่ออกจากนี้เขาจะไปตัดผมบ่ไอ้นกไอ้ไป
ศูนย์ไหนก่อนที่ออกรถไหม
ตัดผมแม่ที่เขาบอกกันไว้แม่
อันนี้บ่
ว่าเช้าเราจะไปตัดผมแม่
อะไรนะมันมีแอร์มันปรับได้กี่องศาวะ
มันนี่ล่ะ บ่เดี๋ยวนี้แม่จะไปตัดผมบ่นี่ โอ้ไอ้ ไอ้นก จะไปตัดผมบ่นี่ บ่ข่อยนี่
ไป เอาเสือไปคนนี้เอาเสือ
เชื่ออะไร
ไปนั่งทับเสือเขา
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย ปล่อยให้ผมนี้เก็บของตั้ง6 ชั่วโมงสนใจบ้างสิร้องเพลงให้ฟังได้รู้ไหม สนใจกันหน่อยสิ สนใจผมบ้างสิโอ้ย เพลงผมแล้วเนี่ย ผมร้องเพลงให้
ไป ก็วันนี้ผมเพิ่งไปเข้าฉากมาครับสนุกไหม MV เพลง เขาบอกอยู่เนี่ย MV เพลงนี้น่ารักมากเลยนะครับไปด้วย
ไอ้ การปวดแขวเฮ้ยการปวดแขวเนี่ยมันปวดโดนบ่
ไปไป
สนใจผมบ้างสิเขาไปแล้ว
ไป ไป
เฮ้ย
ไปถามที่ว่าอยากกินอะไร ไอ้ถามนุ๊กไหม นุ๊กอยากกินปลาย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อยากกินอะไรพี่ไปลองกินครับ
หนีไปหากินเอาไว้
วานเรามีงานคอนเสิร์ต เมื่อวานนั่นแหละก่อนปล่อยเพลงเฟซพี่สิงห์ถูกบล็อกชั่วคราวครับผมตกใจเลยใครจะโพสต์พี่ไอ้ทำไมพรุ่งนี้ผมตัดสินใจเห็นพี่สิงห์โพสต์เฟซแล้วผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านผมแล้วพรุ่งนี้เป็นคุณพนักงานครับพี่สิงห์กลับมาโพสต์ได้ครับ มึงคุณจะมองเขาทำไมมึงคุณจะมองเขาทำไมดูผมไปสิ โฟกัสเรื่องเล่าไทม์ไลน์ผมก่อน